เป็นนกป้อนเสริมค่ะ มี sun conure cockatiel forpus lovebird จ้ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเชื่องเชื่องเลยนะค่ะ
ใช่ค่ะยังเชื่องยังจับเล่นได้ค่ะใส่เรื่องสีเรื่องอะไรโครงสร้างเขาใหญ่ค่ะนก
อ่า โครงสร้างใหญ่นะ ตัวใหญ่เลยเราอ่ะฮะ
ใช่ ตัวละหกพันห้าเหมือนกัน อันนี้เป็นหงส์หยกค่ะ มีทั้งนกรุ่นมีทั้งพร้อมทำเลย
ค่ะ
อันนี้ตัวละร้อยยี่สิบยังเชื่องอยู่นะ ตัวเมียจับเล่นได้แต่ตัวผู้อาจจะหนีนิดนึง
อ่าตัวผู้เขานิ่งแล้วน่ะ
ใช่
โหสวยเลยอ่ะ
ใช่ เป็นนกที่ฟาร์มอายุดี อายุไม่ไม่เกินสองปีค่ะ ปีนิดๆ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่นกบ้านสวน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้เป็น green cheek สี yellow side ค่ะ อันนี้เป็นป้อนเสริมอายุประมาณสองเดือน
ค่ะ สองเดือน
ใช่ ยังไม่ทราบเพศค่ะ
ค่ะ
ยังเชื่องอยู่
อ๋อ
ขออาหารลูกป้อนกินอยู่
ค่ะเชื่องน่ารักเลยค่ะ ขอกิน
ใช่ ยังขอกินอยู่ค่ะ ป้อนประมาณสองมื้อเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเชื่องเชื่องเลยนะค่ะ
ใช่ค่ะยังเชื่องยังจับเล่นได้ค่ะใส่
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ
อ่า ตัวนี้พันสองจ้ะ
พันสองยังฝึกต่อได้ใช่ไหมเชื่อง
ฝึกได้อะใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะเขายังขอเรากินอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นนกป้อนเสริมค่ะ มี sun conure cockatiel forpus lovebird จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเลิฟเบิร์ดจะอยู่ที่ตัวละสี่ร้อย
ค่ะ
forpus ตัวละห้าร้อยค่ะ แล้วก็มี cockatiel ตัวละแปดร้อย sun conure สองพันแปดจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสายป้อนเสริมยังเชื่องจับเล่นได้ค่ะ
เออ ค่ะ โอ้ยปอพัดหนูเป็นไงลูกทั่วเล
<laughs> เออ กัดนิ้วเขาใหญ่เลย
ยเออ มีมีมีแอบแหนแงบแงบด้วยนะเราอ่ะ
<laughs>
<laughs>
บินมาหาเลย
ค่ะ
forpus นี่เชื่องมาก บินมาหามือเลย
ค่ะ อ่าวันนี้ลูกป้อนหมดเหรอ ไม่ค่อยเจอลูกป้อนเลยเนาะค่ะ
ใช่จ้ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะเข้า
อ๋อ อยากได้อ่านกสายพันธุ์ไหน
อืม
ก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางน้องปาล์มได้
แจ้งได้ใช่ ใช่จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น sun conure ติด red ค่ะ พ่อแม่จะเป็น
ค่ะ
red
ค่ะ
red กับ sun pied ผสมกัน อันนี้เป็นเป็นผู้เมียเลย จะมีตัวผู้กับตัวเมียตัวละหมื่นแปดค่ะ ถ้าคู่ ถ้าคู่หนึ่งสามหมื่นลดได้ค่ะ
ค่ะ รับคู่ได้ รับแยกได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยังป้อนเสริมอยู่เหมือนกันเชื่องใช่ค่ะ
อ๋อ ยังขอกินยัง ค่ะ ป้อนเสริมเหรอลูก
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าไม่ป้อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ป้อนเขาจะอ้วน
กินเองเก่งแล้วใช่ไหมลูกฮะ น่ะ
แต่แดงค่ะ คู่นี้แดงมาก
ค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อ่า อันนี้เป็น sun เพศผู้ค่ะ พร้อมทำ ตัวนี้จะมีชื่อชื่อช้อนทอง
ค่ะ
เป็นนกเชื่องใช่ค่ะเต้นเก่ง
ช้อนทอง ค่ะ อ๋อ เต้นเก่งเลยช้อนทองช้อนทองเต้นไหมลูก
ตัวผู้ ใช่
ฮะเต้นไหม
ถ้าถ้าตัวนี้จะขายอยู่ประมาณหกพันห้าค่ะต่อรองได้ตัวนี้แต่ว่าเขาจะติดเลสนกพร้อมทำเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่าอันนี้เป็น sun พร้อมทำเหมือนกันจ้ะ
ค่ะ
อันนี้จะอยู่อายุประมาณสองปีบวกบวกบวกลบประมาณนี้
ค่ะ ค่ะประมาณสองปี
อันนี้ตัวผู้ทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อเป็นเพศผู้ทั้งคู่
ใช่เป็นเพศผู้ทั้งคู่เลย
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ขายอยู่ตัวละหกพันห้าเหมือนกันค่ะต่อรองได้เหมือนกัน
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะ
ใช่ค่ะมาต่อรองกันได้เลย
ค่ะ วันนี้ลูกป้อนหมดเลยอะนะไซส์เล็กอะนะ
ใช่ หมดเลย
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็ติดต่อสอบถามได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้านกโตพร้อมทำเป็นคู่ก็มี
มีเหมือนกันค่ะอันนี้เพิ่งมาตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ อยากรับเป็นคู่ก็ได้นะ
รับเป็นคู่ก็ได้ค่ะจะหาหาตัวเมียให้ได้อยู่
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นคู่ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณหมื่นสองค่ะตีให้ประมาณหมื่นสองหมื่นสองห้าร้อยประมาณนี้จ้ะ
ค่ะพร้อมใบเช็คเพศนะ
ไม่เกินนี้ พร้อมใบให้เลยจ้ะตรวจเพศให้ใหม่ด้วยบางตัวใบตรวจเพศเขาเก่าแล้วไงเราตรวจเพศซ้ำให้ใหม่เช็คอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็น sun conure พร้อมทำเหมือนกันค่ะเขาเป็นตัวผู้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ <chuckles> โอ้ผู้เยอะเลย
<laughs> ผู้ทั้งคู่เลย ใช่แต่ว่าเรื่องสีเรื่องอะไรโครงสร้างเขาใหญ่ค่ะนก
อ่า โครงสร้างใหญ่นะตัวใหญ่เลยเราอะฮะ
ใช่ ตัวละหกพันห้าเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะอันนี้ตรวจเพศให้ซ้ำเลยก็คือตัวผู้ผู้หมดเลยรอบนี้แต่ว่าใครอยากได้คู่ก็ทักมาได้หนูหาตัวเมียให้ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพศเมียก็จะหายากกว่าอยู่แล้วอะนะ
ใช่
ค่ะ อ่ามาหาแล้วมาหาแล้วเต็มไงเต็มกล้องไหมเต็มไหมเราอะฮะ อ่า
อันนี้เป็น sun นกรุ่นค่ะป้อนเสริมประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้า เดือน
ค่ะ
ถ้าไซส์นี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะน่าจะเป็นตัวผู้หมดเลย
โอ้เพศผู้เยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ล็อตนี้เขามาพร้อมกันสี่ตัวตรวจเพศเป็นตัวผู้หมดเลย
โอ้เพศเมียนี่หายากเลยนะ
แต่ว่าเชื่อง ใช่ใช่ช่วงนี้หายากมาก
ค่ะเชื่องใช่ไหมลูก
แต่พอหาได้อยู่
เขาเชื่องเหรอ
เชื่องอยู่นะเชื่องอยู่ป้อนเสริมอยู่เหมือนกัน
อ่า น่าน่าน่าจะเข้ามาเหรอ ถ้าวันนี้ sun conure ก็เยอะอยู่นะ
เยอะค่ะนกพร้อมทำเยอะแค่ว่าเรายังไม่มีตัวเมียเฉย
ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้เป็น ringneck จ้ะ ringneck สี green red wing
ค่ะ
อ่า อันนี้จะเป็นผู้เมีย
ค่ะ
ถ้าขายอยู่ตัวละหกพันห้าค่ะ ต่อรองได้เหมือนกัน
ค่ะ <chuckles> จะเข้าหา
แต่ว่าเขายังเข้าหาคนอยู่นะ แต่ว่าถ้าตัวหางไม่สวย
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวนี้เขาเล่นหาง
ค่ะ
กัดหางเล่นเงี้ย เดี๋ยวก็งอก
อ่า ค่ะ ยังเชื่องอยู่เลยนะ
ยังยังเชื่องอยู่ค่ะ
อย่าเข้าหา เอ๊ะที่นี่จะขอกินเยอะเลยนะเปียงป้อนกันอยู่เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะยังป้อนเสริมยังอะไรอยู่ เพราะว่าเขายังขอกินเราก็ให้อยู่
ค่ะ อ๋อพอเขาขอกินเราก็ให้เขาก็ยังติดติดเราอะนะ
ใช่ ใช่จ้ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็น ringneck เหมือนกัน อันนี้ไปอายุทั้งสองกรงเลยจะอายุประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ จะเข้าหาอย่างเดียว
อันนี้ก็ อันนี้ก็ผู้เมียเหมือนกันค่ะ ตัวละหกพันห้าต่อรองได้จ้ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ชอบเล่นหางแกล้งเล่นหางกัน
ค่ะ ยังจะเข้าหาอยู่เลยเนาะ นึกว่าเราป้อนเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่คิดว่ายังป้อนอยู่เพราะปกติถ้าเหลือจากลูกป้อนเดี๋ยวจะมาป้อนเสริมเขาบ้าง
ค่ะ
แต่เขากินอาหารเม็ดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ถ้าลูกป้อนนี่ไม่มีแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะฤดูนี้ไม่มีแล้วใช่
ไม่มีเลยนะ
ต้องรออีกสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็น ringneck เขียวขี้ม้าค่ะ อันนี้ตัวละสองพันห้าค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ทราบเพศ อายุประมาณห้าหกเดือนเหมือนกัน
ค่ะ ห้าหกเดือน
ใช่ค่ะ ราคาสองพันห้า
ค่ะ
ต่อรองได้นิดหน่อยค่ะตัวนี้
ค่ะ ตัวใหญ่นะ
ใช่ค่ะ เริ่มตัวใหญ่แล้วตัวนี้
อ่า เริ่มตัวใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ
เหลือตัวเดียวแล้ว ตอนแรกมีสามตัว
ค่ะ <laughs> ไม่นิ่งเลยเด็ก
อันนี้เป็น green cheek ค่ะ อันนี้จะอายุประมาณห้าเดือน โตมาจากลูกป้อน
ห้าเดือน ค่ะ
ถ้าอันนี้ตัวละพันพันห้า
ค่ะ
ต่อรองได้นิดหน่อยค่ะ เป็นสี normal
ค่ะ
แต่อันนี้ยังไม่ทราบเพศนะ แต่จับตะเกียบได้คร่าวๆ ยังไม่ได้ตรวจเลือด
ค่ะ พอเช็คได้ใช่ไหมจากจับตะเกียบ
ใช่ค่ะพอจะเช็คได้
ค่ะ
แต่ไม่ มันไม่ชัวร์เหมือนตรวจเลือดเฉยๆ เราจะไม่ได้แบบรับประกันไป
ค่ะ ทางร้านรับเช็คเพศไหมคะ
รับเหมือนกันจ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ราคาสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ อยากมาเช็คเพศก็สามารถมาเช็คได้
ได้ค่ะ เจาะเลือดให้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย เอานกมาได้อย่างเดียวใส่ห่วงได้จ้ะ
ใส่ห่วงไหม ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังทำใส่ห่วง แล้วก็รับทำห่วงให้
ค่ะ
แต่ว่าต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผลเลือดก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เจาะให้ รอประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนกัน อ่า อันนี้เป็น green cheek พร้อมทำค่ะ มีสี normal มี
ค่ะ
cinnamon ค่ะ อันนี้ตัวผู้ค่ะ แล้วก็เป็นอายุเขาจะอยู่ประมาณปีนิดๆแปดเดือนถึงหนึ่งปี
ค่ะ
อันนี้จะนกจับคู่กันมา
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีใบตรวจเพศ แต่จับเพศเขาจะชัวร์กว่า ด้วยอายุเขาด้วยนะ
ค่ะ
บางตัวก็ไข่มาแล้วแต่เขาขี้เล่นนะ
<chuckles> ค่ะ จะเข้าหา
พวกนี้เขาขี้เล่น
อ่า
ไม่กลัวเลยเล่นมือเล่นอะไร
ค่ะ ข้างในอ่ะลูกนิ่งอยู่ตัวเดียวเล
<laughs>
ย แหม นี่นี่ซนนะเราอ่ะ ค่ะ
เออ
อ่า <chuckles>
ขี้เล่นอยู่
ค่ะ ก็ยังป้อนเขาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่หนูยังมีอาหารมาป้อนเล่นกับเขาให้เขาเชื่องหรือว่าเอาเม็ดหวยม้วนเงี้ยมาเล่นหน้ากรงเขาเลยเข้ามาหา
ค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะนี้
อ่าอันนี้พันแปดค่ะ ตัวละพันแปดต่อรองได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลดได้นิดหน่อย อ่า อันนี้เป็น cockatiel ค่ะ เป็นขาวกัด
ค่ะ
ขาวกัดจะจะอยู่ที่ตัวละพันจ้ะ
ค่ะ
ต่ออ่า ถ้ารับคู่ก็ต่อรองได้นิดหน่อยจ้ะ
ค่ะ อันนี้เขาเป็นเพศผู้หรือเพศเมียเนี่ย
อ่า อันนี้ยังไม่ได้จับแต่ว่าดูจากคร่าวๆแล้วจะเป็นผู้กับเมีย อ๋อผู้คู่นี้ผู้เมีย
ค่ะ อ๋อคู่นี้ผู้เมีย
หนูจับแล้วใช่ค่ะ ผู้เมีย
ค่ะ ราคาเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ ราคาเดียวกัน
ค่ะ สีอื่นๆ อ๋อมีอยู่เหมือนกัน
มีอยู่ มีทุกสีเลยตอนนี้ cockatiel ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel เหมือนกันค่ะ อายุประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปี อันนี้จะเป็นผู้เมียสีเหลืองจะเป็นตัวผู้ค่ะ
ค่ะ
สีขาวจะเป็นตัวเมีย อันนี้ตัวละพันห้าค่ะ
อ๋อ
รับคู่ต่อรองได้จ้ะ
ค่ะ รับเป็นคู่ก็ยังต่อรองกันได้ค่ะ
ใช่จ้ะ
วันนี้มีครบทุกสีนะ
ใช่ cockatiel ตอนนี้มีค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นสีพวกสี normal
ค่ะ
สีเหลืองมุกประมาณนี้
อ่าสีมุก อุ้ยอุ้ยมีแทะหางเหรอลูกฮะ
ใช่ เหลืองมุก
ค่ะ
ขาวมุกอันนี้จะอยู่ที่ตัวละหนึ่งพันค่ะ
อ่า ค่ะ โอ้ยยังเข้าหาเลยนะเนี่ย
ใช่ อันนี้โตมาจากลูกป้อนจ้ะ
ค่ะ
โตมาจากลูกป้อนอายุไม่เกินสามถึงสี่เดือน
อ่า ค่ะ
กินอาหารเม็ดได้แล้วค่ะ ไม่กินลูกป้อนแล้ว
ค่ะ กินเองแล้วใช่ไหม ไม่ขอกินละ
ใช่จ้ะไม่ขอกินแล้ว cockatiel
ตัวใหญ่นะ
ใช่ อายุน้อยแต่ตัวค่อนข้างใหญ่ค่ะไซส์นี้
อ่าโครงสร้างใหญ่เนี่ย ข้างบนก็ใหญ่ๆเลยเนี่ย แต่เขาจะเข้าหาไง
ใช่เขายังเขาไม่กลัวคนเท่าไหร่ชุดนี้เพราะว่าโตมาจากลูกป้อน
อ่า ค่ะ ยังเข้าหาคนอยู่เลยนะ
อันนี้เป็น cockatiel พร้อมทำเหมือนกันค่ะ จะเป็นเหลืองมันจะเป็นเหลืองติด
ค่ะ
ติดน้ำตาลนิดๆมันจะไม่ใช่เหลืองตาแดงถ้าอันนี้อยู่ตัวละพันสอง
ค่ะ พันสอง
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้ผู้เมียค่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคาก็อยู่ที่สีด้วยนะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ อยากได้สีไหนก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านได้
ใช่ ใช่ค่ะ หรือว่าใครสนใจราคาส่งหรือว่ายังไงเงี้ย
ค่ะ
ติดต่อทางร้านได้ ถ้าซื้อเยอะเราก็จะตีเป็นราคาส่งให้
ค่ะ
ส่งได้ทุกจังหวัดเลย
ค่ะ ค่ะ มีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็จัดส่งได้ทุกจังหวัด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาค่ะ อันนี้จะเป็นนกรุ่น
ค่ะ ค่ะ
ยังจับเพศได้ไม่ชัวร์มาก ถ้าอันนี้ขายอยู่ตัวละห้าร้อยคู่ละเก้าร้อยจ้ะ
โอ้ตัวละห้าร้อยค่ะคู่ละเก้าร้อย
ใครจะมีลูกผสมอยู่ตัวหนึ่งนะ จะเป็นเนี่ยเนี่ยปากปากเขาจะส้มๆหน่อยตัวนี้
ค่ะ
อันนั้นลูกผสม อันนั้นเลี้ยงสวยงามได้น้องเป็นหมัน
ค่ะ
เอาไปผสมไม่ได้
อ่า มีลูกผสมหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ มีลูกผสมหนึ่งตัว เราแจ้งก่อน
อ่า ค่ะ
ถ้าลูกผสมเอาไปตัวละสี่ร้อย
อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ยเนี่ย
อันนี้ไม่เกินห้าค่ะ ไม่เกินห้าเดือน
สียังไม่เต็มใช่ไหม
ใช่สียังไม่เต็มปากยังลอกไม่เต็ม
ค่ะ ไม่ขอบตานะ
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น ไวโอเลต
ค่ะ
อันนี้น่าจะเหลือน่าจะเหลือตัวผู้
อ๋อ ตอนแรกมีคู่ใช่ไหม
ใช่ใช่เขามาเป็นคู่แต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าตัวที่เอาไปเป็นผู้หรือเมียแต่เราต้องจับดูอีกทีนึงแต่ถ้าราคาตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณสามพันห้าต่อรองได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่นะ
น่าจะปีกว่าแล้ว
อ๋อ ปีกว่าแล้วค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาเข้าคู่แล้วมีไข่มาแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นหงส์หยกค่ะมีทั้งนกรุ่นมีทั้งพร้อมทำเลย
ค่ะ
อันนี้ตัวละร้อยยี่สิบถ้าซื้อจำนวนยังพอเป็นราคาส่งให้ได้ยังมีจำนวนให้อยู่นะหงส์หยก
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่เน้นเป็นสีเหลืองช่วงนี้มีเหลืองเยอะ
อ่า
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดอันนี้เป็นพ่อแม่หมดเลยพอดีว่าเป็นนกที่ฟาร์มพอดีฟาร์มไม่มีเวลา
ค่ะ โห สวยเลยอ่ะ
ใช่เป็นนกที่ฟาร์มอายุดีอายุไม่ไม่เกินสองปีค่ะปีนิดๆจะเป็นพ่อแม่จับคู่มาแล้วมีผลงานทุกตัว
ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ้าอันนี้หนูขายตัวละพันห้าค่ะพอดีเอามาพักไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้าสนใจ
สวยๆเลยอ่ะ
ถ้าสนใจก็ทักมาได้ตัวละพันห้ารับประกันเชื้อเลยพวกนี้ไข่มีเชื้อทุกตัว
ค่ะ มีเยอะเลยนะ
เยอะเยอะน่าจะประมาณยี่สิบตัวได้
ค่ะ
จะมีขอบกับไม่ขอบปนกัน
ก็ราคาเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะตีละให้ราคาเดียวกันตัวละพันห้าทุกตัวเลย
ค่ะ สวยๆเลยนะ
ใช่ค่ะถ้ารับเยอะเดี๋ยวลดให้
ค่ะ
เป็นโนรีโนรี rainbow ค่ะตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ขายอยู่ห้าพันห้าโนรีนะแล้วก็มี
ค่ะ อ๋อเชื่อง ค่ะ
monk สี blue cross
ค่ะ
ถ้า blue cross จะอยู่ที่สองหมื่นห้าค่ะเป็นตัวเมีย
ค่ะ
วันนี้เราบู
ยังเชื่องเลยอะนะ
ใช่อันนี้เป็น blue blue opaline
โอ้ ขอกิน ขอกินค่ะ
ใช่ แอะแอะแอะไม่เอาไม่เอาลูก
แหมโนรี
ยังป้อนเสริมอยู่
ค่ะ <laughs> โนรี
ยังเชื่องอยู่
มาเต็มกล้องเลยลูก
วันนี้ลูกเร็วเอาปล่อยก่อนเร็วปล่อยก่อนเร็ว
อ่า
โนรีมานี่ลูก
ค่ะ
ยังเชื่องอยู่อันนี้
ค่ะ ลูกป้อนยังพอมีเข้ามาไหมมอง
มีมีอ๋อมองเหรอมองส่วนมากหนูจะเป็นนกที่ฟาร์มตัวเอง
ค่ะอ๋อ
แต่อาจจะมีเข้ามาบ้างแต่ว่าถ้านกที่ฟาร์มจะเป็นสี
ค่ะ
blue cross หมดเลย
ค่ะ อย่างเชื่องเชื่องเลยนะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็น eclectus ผู้เมียค่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าขายขายตัวเมียตัวเดียวจะตัวที่หมื่นสอง
ค่ะ
ถ้าตัวผู้ตัวเดียวหนึ่งหมื่นรับผู้สองหมื่นค่ะคู่นี้
ค่ะ
อายุประมาณสี่เดือนค่ะแต่ว่าป้อนเสริมอยู่ตัวเมียเขายังขออาหารกินอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบซีซีประมาณนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ มาเลยไงเมื่อกี้
ยังเชื่องอยู่นะตัวเมียจับเล่นได้แต่ตัวผู้อาจจะหนีนิดนึง
อ่า ตัวผู้เขานิ่งแล้วน่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าตัวผู้ไม่กินอาหารลูกป้อนล่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นไซส์เล็กยังพอมีเข้ามาบ้างนะ
มีมีเดี๋ยวจะมีมาส่งอยู่
ค่ะ ถ้าเป็นลูกป้อนเล็กๆกันนะค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคาต่างกันเยอะไหมคะ
อ่าอาจจะอยู่ที่ประมาณแปดพันห้าเก้าพันห้าค่ะตัวตัวเมียนะตัวผู้อาจจะอยู่แปดพัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้เป็นบูบูโกมาคอ ตัวนี้เป็นตัวโชว์ที่ร้านค่ะ ชื่อไก่ต้ม
ค่ะ
ปกติจะได้ออกมาพอดีลืมเอาโซ่มา
อ๋อ ไก่ต้มเลยไม่ได้ออกนอกเลยค่ะ
<laughs> ปกติจะตัวโชว์พูดเก่งค่ะ ลูกป้อนสามารถสอบถามทางร้านได้ได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มีให้ตลอดเลยเหมือนให้ลูกค้าติดต่อมาเงี้ยเราจะไปหาให้ได้ เพราะจะมีลูกฟาร์มส่งให้อยู่ประจำอ่าราคาไม่เกินสามหมื่นห้ามีสองหมื่นห้าสองหมื่นแปดแล้วก็สามหมื่นสามหมื่นห้าประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่อายุนก
แต่ว่าไก่ต้มไม่ได้จำหน่ายใช่ไหมคะ
ไม่ได้จำหน่ายค่ะไก่ต้ม
อ่า ค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้ก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
อ่าร้านเปิดทุกวันค่ะ เปิดประมาณแปดโมงถึงประมาณห้าโมงถึงหกโมงประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ก็จะอยู่ซอยเก้า
อยู่ซอยเก้าค่ะ
ท้ายซอยมะ อย่างนี้
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าท้ายซอยเลย
ค่ะ ท้ายซอยนะคะ จะอยู่หัวมุมเลยนะ ท้ายซอย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพวกอาหาร พวกขนมซูก้า มีอาหารซูก้า อาหารหนูแฮมสเตอร์
ค่ะ
กระรอก เม่นก็มี
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกอาหารนกค่ะ
ค่ะ
มีหมดเลยอาหารนก
มีครบหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ของเล่นก็มีค่ะ
ค่ะ
อาหารนกกรง
มี ค่ะ มีทั้งนก มีอาหารอุปกรณ์การเลี้ยง
ใช่
การเล่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ อาหารพวกนี้เราจัดส่งได้ไหมคะ
จัดส่งให้ได้หมดเลยค่ะ มีทั้งไปรษณีย์มีทั้งแฟลชได้หมดเลยลูกค้าเลือกได้เลยจ้ะ
ค่ะ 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 ช่องทางการติดต่อก็เดี๋ยว เอฟ ซี สามารถกดดูได้ที่เพิ่มเติม ใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะมีเบอร์โทร
ค่ะ
มีเฟซบุ๊ก
ค่ะ
เป็นนกบ้านสวน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทร
ค่ะ